สวัสดีค่ะสเปียกรบเคลียเนอร์วันนี้น้องปีจะพามาพูดภาษาไทยก่อน แล้วมาพูดภาษาเขมรสุรินทร์ตามหลังนะคะ ในน้องปีนั้นเนมมายายภาษาไทยมุนก็มายายภาษาเขมรสรินตามกรอยเนอะมาพูดด้วยกันเลยค่ะ โมยายจุกเคลียเลยจ้า วันนี้น้องปีพากินมะม่วงนะคะ ภาษาไทย วันนี้น้องปีพากินมะม่วงนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์ในน้องปีเนมโฮบสวายนะจ้า มากินด้วยกันเลยค่ะ ภาษาไทย ภาษาเขมรสุรินทร์โมโฮบจุมเคลียเลยจ้า ภาษาไทยลูกมะม่วงนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์แพรสวายนะจ้า มากินด้วยกันนะคะ ภาษาไทย ภาษาเขมรสุรินทร์มโฮบจุกเนียนนะจ้า
น้องเห็นพี่ถอดเสื้อผ้า
ภาษาไทยน้ำพริกนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์โบนเตนะจ้า
อร่อย ไม่อร่อยค่ะ
ภาษาไทยเปรี้ยวอร่อยนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์จูจะนายนะจ้า
แจงแจงแจง
ฟันขึ้นไหม
ไม่ หุ่นนมที่ ทำไมว่า ก็
ภาษาไทยอร่อยมากนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์จะนันจะนับเลยจ้า ภาษาไทยเผ็ดอร่อยนะคะ ภาษาไทยฮอนจะนันนะจ้า เผ็ด
เฮ้ยเฮ้ย ยิ้ม ยิ้ม
เฮ้ย
ภาษาไทย อร่อยมาก ภาษาเขมรสุรินทร์จะนานจะนับนะจ๊ะ
ตึงฮะ โคตรไก่เลยกูตกแดงแน่กูตกแดงแน่กูตกแดงตกแดง แบบโคตรตกแดงอะ
Oh my god Oh my god
เผ็ดมากไม่ไหวแล้ว ถอนจะนับเนอะจ้ะสู้มันบานให้เนอะจ้ะ
สู้ไม่ไหวแล้วจ้ะ
สู้ไม่ได้จริงๆ เอาอีก โอ้ย กินอีกรอบหนึ่งนะคะโฮบติดมารอบนะจ๊ะ ไม้
อะไร
นี่น้ำ
เอาน้ำให้มาหน่อย ต้นไม้ยตึกจากแม่ ภาษาไทยนะคะ ดื่มน้ำนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์เพาะตึกนะจ๊ะ ภาษาไทยเผ็ดมาก ภาษาเขมรสุรินทร์ฮอนจะนับเลยนะจ๊ะ คลิปนี้น้องปีจะขอไปก่อนนะคะ คลิปนี้น้องปีសុំទៅសិនนะจ้า ไม่ต้องงงนะคะ น้องปีจะพูดภาษาไทยกับภาษาเขมรนะคะ ไม่ต้องงงนะจ้า ฝากน้องปีโคตรจักรวยด้วยนะคะที่ YouTube ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆ บ๊ายบายจ้า ไปก่อนนะคะ ภาษาไทยไปก่อนนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์ ទៅសិនนะจ้า